السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي قال في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا الحكمة والتأويل. اللهم آمين. ขอความสุขสันติความเมตตาและความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับพี่น้องมุสลิมีนมุสลิมาต ผู้ร่วมรับฟังที่รักและเคารพทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ขอสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงให้เรา มีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงเดือนรอญับอีกหนึ่งเดือนอันมีเกียรติ ซึ่งเมื่อย้อนไปเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่แล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์อิสลาม เหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ ได้เกิดขึ้นกับ ได้เกิดขึ้นกับผู้ที่เป็นนายของพวกเราผู้เป็นมัคลูก ที่มีความประเสริฐที่สุด ในทุกแง่ในทุกมุม นั่นก็คือเหตุการณ์อิสราอ์มิราจซึ่ง ได้ทำการนำเสนอมาเป็นตอนเป็นตอนซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายซึ่ง กระผมได้รับอามานะห์ในช่วงสุดท้ายนี้มาเพื่อนำเสนอ เพื่อบอกต่อให้กับท่านพี่น้องผู้ร่วมรับฟัง ผู้ร่วมรับชม ได้ทบทวนกัน ได้ย้ำกัน ถึงเหตุการณ์อิสราอ์มิราจที่เกิดขึ้นกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในช่วงสุดท้ายก็คือในช่วงที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางกลับมาถึงภาคพื้นดิน และเดินทางกลับจากมัสยิดอัลอักซอในประเทศปาเลสไตน์กลับสู่มัสยิดฮารอม ที่อยู่ใน มักกะห์ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยเหตุการณ์นี้ ก็จบลง ในช่วงเวลาก่อนรุ่งสาง ในช่วงเวลาก่อนรุ่งสางก็คือก่อนแสงอรุณขึ้นนะครับ แสดงว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่บางส่วนของช่วงคืนเท่านั้นเองไม่ใช่ทั้งคืน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากสำหรับการเดินทางเพียงแค่เดินทางไป ไปมัสยิดอักซอเนี่ยในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย ก็ถือว่าน่าอัศจรรย์แล้ว แต่ว่านี่เดินทางขึ้นสู่ฟากฟ้าและกลับมาก่อนรุ่งสางเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นกับคนธรรมดาอย่างแน่นอนเป็นเรื่องที่ผิดแปลกไปจากปกติเป็นอัมรุนคอริกุลิลอาดะห์ ยัซฮารุอาลายะดีมุดอินนบูวะห์เป็นเรื่องที่แปลกไปจากปกติ ทั่วๆไปที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้มันปรากฏขึ้นกับผู้ที่อ้างตนเป็นนบีเพื่อยืนยันว่าเขาผู้นั้นเป็นรอซูลเป็นนบีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ในขณะเดินทางกลับก็กลับโดยบุรอก กลับมาพร้อมกับท่านจิบรีนมาลาอิกะฮ์จิบรีนนะผู้เป็นนายแห่งฟากฟ้าและผู้เป็นนายแห่งภาคพื้นดินเดินทางร่วมกันมา เมื่อมาถึงแล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้รับบัญชาว่า จะต้องนำเรื่องราวเหล่านี้ถ่ายทอด ให้กับอุมมะห์ของท่าน ทั้งผู้ที่ศรัทธาและไม่ศรัทธาเนี่ยได้รับฟัง เพราะเมื่อมุอญิซะห์มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยต้องนำบอกต่อ ต้องนำบอกต่อ ไม่ได้ให้เก็บเอาไว้เพียงแค่ลำพัง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่นำมาซึ่งความหนักใจกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอย่างมาก แต่ก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ให้กับอุมมะห์ทั้ง ผู้ศรัทธาและไม่ศรัทธาได้รับฟังเนี่ย ในช่วงประมาณช่วงเวลาบ่ายช่วงเริ่มตะวันเริ่มคล้อยเนี่ยมาลาอิกะฮ์จิบรีลก็ได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อสอนวิธีการละหมาดเพราะในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับฟัรดูละหมาดห้าเวลามาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ก่อนที่จะมีละหมาดฟัรดูห้าเวลาเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติอิบาดะห์ในรูปแบบ ที่ถ่ายทอดมาตั้งแต่สมัยของท่านนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลาม มีการละหมาดในเช้าเย็นแต่วิธีการนั้นไม่ทราบว่าเป็นอย่างไร นะ ตัวผมเองเนี่ยยังไม่เคยเจอรายงานมาว่าละหมาดที่ทำก่อนอ่าก่อน ก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ละหมาดฟัรดูห้าเวลามาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ ประทานละหมาดมาอย่างเดียวแต่ยังไม่ได้บอกวิธีจึงให้จิบรีลเนี่ย ตามมาบอกตามมาบอกซึ่งเวลาแรกนะครับที่จิบรีลสอนก็คือเป็นเวลาละหมาดฟัรดูซุรี ละหมาดฟัรดูซุรีโดยจิบรีลก็สอนและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ปฏิบัติตามและให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยปฏิบัติตามท่านด้วย นะ ก็เป็นการละหมาดญะมาอะห์ร่วมกัน นะโดยท่านจิบรีลเป็นผู้สอนท่านนบีนำและบรรดาซอฮาบะห์ก็ปฏิบัติตามแล้วก็ได้บอกอีกว่า เวลาทั้งห้าเวลานั้นก็คือเวลาซุรีสี่รอกะอัตเวลา อัสรีสี่รอกะอัตเวลามักริบสามรอกะอัตเวลาอิชา สี่รอกะอัตและเวลาซุบฮีสองรอกะอัตเพราะฉะนั้นละหมาดซุรีนี่จะเป็นละหมาดห้าเวลา หนึ่งจากห้าเวลาแรกนะครับนะเป็นเป็นละหมาดแรกแหละจากจากฟัรดูห้าเวลาเนี่ยที่ถูกปฏิบัตินะที่ถูกปฏิบัติโดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเหล่าซอฮาบะห์ หลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ก็ต้อง ทำสิ่งที่ถูกบัญชามาก็คือจะต้องนำเรื่องราวเหล่านี้ ถ่ายทอดบอกต่อ ให้กับชาวอาหรับในมักกะห์เนี่ยได้รับทราบ ซึ่งมันก็นำมาซึ่งความหนักใจเพราะท่านเชื่อเหลือเกินว่ามันจะต้องมีคนที่ปฏิเสธ นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากเหลือเกินนะโดยตามปกติแต่ถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เรื่องใดมันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าหากว่าเรื่องนั้นมันอยู่ในข่ายของมุมกินเนี่ยมันย่อมเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปลีกตัวออกมาด้วยความกัดกุ้มเกี่ยวกับเรื่องที่ได้กล่าวไปเนี่ย ในขณะนั้นก็มีอบูญะฮัลอบูญะฮัลเนี่ยก็เป็น หนึ่งในแกนนำสำคัญสำคัญเลยนะครับของชาวกุรอยช์นะครับที่ มีบทบาทสำคัญมากในการบริหารของพวกเขาเนี่ย ได้ผ่านมาเห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เลยเข้ามาแล้วก็ มา นั่งกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและกล่าวในเชิงเยาะเย้ยว่า เอ๊ะนี่มีอะไรเกิดขึ้นหรือ เป็นอะไรไปล่ะ นะมีอะไรหรือเปล่านะถามในเชิงเยาะเย้ย นะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าใช่นะประมาณว่ามีเรื่องกุ้มใจอยู่อบูญะฮัลก็เลยถามไปว่าเอ้าแล้วมันเรื่องอะไรกันล่ะ นะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกว่า เมื่อคืนเนี่ยฉันถูกพาให้เดินทางไป อบูญะฮัลก็เลยถามว่าแล้วไปที่ไหนล่ะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบว่าไปยังไบตุลมักดิสอบูญะฮัลก็ถามว่าไปไบตุลมักดิสน่ะ แล้วตอนเช้าพวกท่านก็มาอยู่กับเราที่เนี่ยน่ะนะ ท่านรอซูลบอกว่าใช่แล้ว นะซึ่งตอนเนี้ยอบูญะฮัลเขาก็เก็บความรู้สึกในใจของเขาเอาไว้ความรู้สึกปฏิเสธนั่นแหละ แล้วเขาก็วางแผนว่าเดี๋ยวเขาเนี่ย ทำทีเป็นเห็นด้วยทำทีเป็นสนับสนุน และจะเรียกผู้คนเนี่ยมาและให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เล่าเรื่องนี้ให้กับผู้คนฟังเพื่อให้คนมากมายเลยเนี่ยได้ปฏิเสธและหัวเราะเยาะใส่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนที่เขาเนี่ยรู้สึกอยู่ หลังจากนั้นอบูญะฮัลก็เลยกล่าวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า เอาไหมล่ะเดี๋ยวฉันเนี่ย จะไปตามคนมา และเจ้าเนี่ยมุฮัมมัดสะดวกที่จะเล่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยให้กับพวกเขาฟังไหม นะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นก็ได้นะอบูญะฮัลก็เลยอาสาในการไปตามผู้คนมา มาร่วมรับฟังเหตุการณ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ประสบพบเจอมาเมื่อคืน และผู้คนเนี่ยก็มากันอย่างท่วมท้นเลยมาเยอะมากนะครับแล้วก็มานั่ง นะเพื่อรอการรับฟัง นะเรื่องราวที่จะถูกเล่าโดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอบูญะฮัลก็เลยกล่าวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อ่ะมุฮัมมัดบอกกับกลุ่มชนของเจ้าไปสินะถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นะถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ซึ่ง ท่านเนี่ยเจ้าเนี่ยได้เล่าให้ฉันฟังมาเนี่ย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยฉันถูกพาเดินทางไป นะมีผู้มาพาฉันเดินทางไป พวกเขาที่มารวมตัวกันรับฟังเนี่ยก็ถามว่าเอ้าไปที่ไหนล่ะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบว่าไปบัยตุลมักดิส พวกเขาก็กล่าวด้วยความตกใจว่า แล้ว ท่านก็มาอยู่ร่วมกับเราเนี่ย ในตอนเช้าวันเนี้ยนะท่านก็มาปรากฏตัวอยู่ร่วมกับพวกเราอย่างนั้นหรือ เพราะว่าการเดินทางไปมัสยิดอักซอในสมัยนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาไปหนึ่งเดือนกลับอีกหนึ่งเดือน นะพวกเขาจึงตกใจอย่างมากนะครับ ในขณะนี้นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะได้เล่าไปแล้ว พอเวลาเล่าไปรายละเอียดทุกอย่าง อย่างที่เล่าให้อบูญะฮัลฟัง ผู้คนก็มีทั้งคนที่เอามือกุมหัวบางคนก็ เอามือกุมหัวตบมือนะด้วยความประหลาดใจนะด้วยความประหลาดใจด้วยความไม่เชื่อนะครับ นะ ซึ่งในกลุ่มของบุคคลที่มารับฟังเนี่ย ก็มีบางคนที่เขาเนี่ยเคยเดินทางไปยังมัสยิดอักซอมาแล้ว เดินทางไปยังมัสยิดอักซอมาแล้วเขาก็เลยกล่าวว่า แล้วเจ้าเนี่ยมุฮัมมัด สามารถที่จะบอกลักษณะของมัสยิดอักซอเนี่ยได้ไหมถ้าหากว่าเจ้าเดินทางไปมาเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย นะ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลย เล่าให้ฟังเล่าลักษณะไปเริ่มเริ่มบรรยายเริ่มเล่าลักษณะไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่ามันมีบางช่วงบางตอนที่นึกไม่ออกเอ๊ะมันลักษณะมันเป็นอย่างไรเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จึงนำภาพของมัสยิดอักซอเนี่ยมาตั้งอยู่เบื้องหน้าของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งในรายงานบอกว่าอยู่ไม่ถึง ดารุอิกอลนะซึ่งเป็นสถานที่หนึ่งในมักกะห์ในช่วงเวลานั้นนะครับอยู่ใกล้แหละแบบเห็นได้ชัดเลย สามารถที่จะ อธิบายได้อย่างชัดเจนเหมือนกับอยู่ต่อหน้ามัสยิดอักซอจริงๆเลย และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อธิบายเรื่อยไปจนกระทั่งพวกนั้น หมดข้อสงสัยและพวกเขาก็กล่าว นะคนที่เคยไปเนี่ยก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าในส่วนของลักษณะเนี่ย มันถูกต้องทุกประการเลย นะนี่ก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือนะครับกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ยังได้บอกถึงหลักฐานยืนยันถึงการเดินทางในการอิสเราะห์ของท่านเนี่ย อีกประการหนึ่งก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ยังมีหลักฐานอีก ก็คือว่า หลักฐานนี้ก็คือฉันเนี่ยเดินทางไป นะโดยไปเจอกับกองคาราวานของพวกท่านทั้งหลาย ไปเจอกับกองคาราวานของพวกท่านทั้งหลายนะครับ ในสถานที่นี้สถานที่นั้นนะบอกเป็นลักษณะแบบเป็นในนะครับ และพวกเขาเนี่ยได้ทำอูฐหายไป หนึ่งตัว ก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยได้ ตามอูฐตัวนั้นมาจนเจอ ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็รู้จักชายคนนั้นด้วย และในขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบิน อยู่บนหลังของบุรอกไปกับจิบรีลนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ให้สลามกับกองคาราวานกองนั้นด้วย ได้ให้สลามลงไป ก็จึงมีบางคนในกองคาราวานนั้นกล่าวว่า นี่คือเสียงของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งพวกเขาจำได้ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังได้บอกถึง การเดินทางของกองคาราวานเนี่ยว่าจะลงพักตรงนี้ตรงนั้น และจะมาถึงในวันนี้วันนั้นเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมาแล้วมาถึงก่อนแล้วนะครับ อ่ามา มา มากลับมาแล้วกองคาราวานยังเดินทางอยู่เลยแต่นบีบอกล่วงหน้าแล้วว่าเดี๋ยวกองคาราวานจะมาถึงตามหลังนะในวันนี้วันนั้นซึ่งเป็นวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์เนี่ยได้ทรงบอกให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยทราบถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าและนำมาเป็นหลักฐานยืนยันบอกกับพวกเขาให้รู้ว่าท่านเนี่ยได้เจอกองคาราวานนี้จริงๆในขณะที่ท่านเดินทางอิสเราะห์ นะครับโดยท่านนบียังบอกต่อไปอีกว่านะ อูฐที่ อูฐตัวหนึ่งเนี่ยที่นำกองคาราวานนะครับ จะเป็นอูฐสีน้ำตาลอ่อน และบนตัวของมันนี่ก็จะมีผ้าคลุมสีดำ และมีภาชนะ เป็นภาชนะที่ทำมาจากผ้า นะ เป็นภาชนะที่เขาเอาไว้ใช้ใส่พวกข้าวนะครับนะไว้ใส่ข้าวเนี่ยพาดอยู่บนอูฐตัวเนี้ย สอง เอ่อสองภาชนะด้วยกัน นะมีภาชนะที่ใช้ในการบรรจุพวกสิ่งที่เป็นข้าวเนี่ยอยู่บนอูฐเนี่ยและภาชนะนั้นมันก็เป็นสีดำ สองอันด้วยกันนะครับ นะเมื่อ อีกหลายวันเลยแหละกว่ากว่าจะถึงวันนั้นเนี่ย นะครับผู้คนเนี่ย ก็จำไว้ว่าเนี่ยมุฮัมมัดบอกนะว่าวันนี้กองคาราวานจะมาถึงพอลาถึงวันนั้นปุ๊บพวกเขาก็ไปรอคอยกันขึ้นไปบนที่สูงเพื่อไปรอดู ไปรอดูว่ากองคาราวานเนี่ยจะมาถึงจริงในวันนี้ตามที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้หรือไม่ และอูฐที่นำขบวนมานั้นจะมีลักษณะอย่างไรซึ่งเมื่อถึงวันนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ทั้งหมด นะ และในขณะที่ ได้ฟังเรื่องราวนะครับผู้คนได้ฟังเรื่องราวเนี่ย ก็มีหลายคนนะครับ ที่ปฏิเสธซึ่งเป็นไปตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้คาดการเอาไว้แล้ว ผู้ที่ปฏิเสธส่วนมากก็ยังปฏิเสธอยู่และมีมุสลิมบางคนเนี่ยได้ตกมุรตัดไป วัลอายาซุบิลละห์ และมีมุสลิมอีกส่วนมากก็ยังคง อยู่กับอิสลามต่อไป นะครับ ซึ่งบรรดามุสลิมที่ตกมุรตัดเนี่ยตามรายงานของพระนางอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวไว้นะครับ ว่า เมื่อผู้คนได้ฟังเรื่องราวอิสเราะห์แล้วเนี่ย ผู้คนได้ฟังเรื่องราวอิสเราะห์แล้วนะครับ ขอเสริมตรงนี้นิดนึงว่าคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้เล่าเรื่องอิสเราะห์เนี่ยให้กับคนผู้ปฏิเสธฟัง ให้กับผู้ปฏิเสธฟัง ไม่ต้องเล่าถึงเรื่องมิอรอจสำหรับคนที่ปฏิเสธรอซูลเล่าให้ฟังแค่เพียงเพียงแค่เรื่องอิสราเพราะว่าถ้าเรื่องอิสราเขายังไม่เชื่อเลยนะเรื่องมิอรอจก็จบกัน ขนาดเดินทางภาคพื้นดินเนี่ยยังไม่เชื่อเรื่องที่จะขึ้นสู่ฟากฟ้าเนี่ยพวกเขาก็ยิ่งไม่เชื่อไปกันใหญ่ นะครับถ้าพวกเขาเชื่อเรื่องอิสราค่อยเล่าให้พวกเขาฟังในเรื่องของมิอรอจต่อ นะแต่ส่วนผู้ศรัทธาเนี่ย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้ฟังทั้งเรื่องอิสราและเรื่องมิอรอจนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะรับฟัง ซึ่งผู้ศรัทธาบางคนก็ตกมุรตัดไปแล้วพวกเขาก็ไปหา ไปหาอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ และพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปถามอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยกับสหายของท่านที่อ้างว่าเขาเนี่ย ถูกนำตัวเดินทางไปใน ค่ำคืน ในในเมื่อคืนเนี่ยนะไปยังไบตุลมักดิสไปกลับภายในคืนเดียวเนี่ยอบูบักรก็ถามด้วยความหนักแน่นไม่ได้ตกอกตกใจอะไรว่า มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนั้นหรือ พวกเขาก็เลยบอกว่าใช่แล้วนะอบูบักรก็เลยกล่าวตอบไปว่าถ้าหากเขากล่าวอย่างนั้นจริงๆเขาก็พูดจริงเขาก็พูดจริงอยู่แล้วแหละนะ พวกเขาก็เลยถามว่า ท่านเชื่อหรือ ว่ามุฮัมมัดเนี่ย เดินทางไปในยามค่ำคืนเมื่อคืนเนี่ยไปยังไบตุลมักดิสและก็กลับมาก่อนแสงอรุณขึ้นเนี่ย ท่านเชื่อหรืออบูบักรก็เลยตอบอย่างหนักแน่นว่านะอัมฉันเชื่อ และฉันเนี่ยก็เชื่อ ในตัวมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ในเรื่องที่มันเชื่อได้ยากกว่านี้อีกในเรื่องที่มันมองดูแล้วมันเป็นไปได้ยากมากกว่านี้อีกฉันเชื่อหมดแหละขอให้เขาพูดมาแล้วกัน อ่า อ่าซึ่งอบูบักรก็เลยบอกว่าเนี่ยเรื่องที่มากกว่านี้ที่ฉันเชื่อมาตลอดก็คือฉันเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ได้รับข่าวข่าวได้รับคำสั่งมาจากฟากฟ้าทั้งในยามเช้าในยามเย็น เรื่องแบบนี้ฉันก็ยังเชื่อ นะครับด้วยเหตุนี้เองเนี่ย ท่านอบูบักรจึงได้รับ ฉายาว่าอัสซิดดีกเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นอย่างหนักแน่นมั่นคงนะพิเศษกว่าคนอื่นคนอื่นเนี่ยก็คือได้ฟังฟังเรื่องแล้วก็อ่ะ คุยกับตัวเองพอว่าเชื่อไม่เชื่อนะเชื่อไม่เชื่อแต่อบูบักรเนี่ยก็คือมีคนพยายามจะโน้มน้าว นะครับให้ไม่เชื่อ แต่ท่านก็ยังคงหนักแน่นมั่นคงนะตรงนี้จึงจึงพิเศษกว่าคนอื่นนะครับนะ ซึ่งก็เป็นจริงตามนั้นเพราะว่าท่านอบูบักรเนี่ยเป็นผู้ที่เชื่อทุกอย่างอย่างไม่มีความลังเลอย่างไม่มีความสงสัยในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาบอกกล่าว นะครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ในช่วงท้ายนะครับ ของการอิสเราะห์มิอรอจนะครับซึ่งเกิดขึ้นใน ในช่วงกลางวันในช่วงกลางวันคือหลังจากเหตุการณ์แล้วนี่ก็คือเป็นเรื่องราวที่มันติดตามมา ซึ่งเป็นบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทดสอบผู้ที่ได้รับฟังเรื่องนี้ ว่าจะมี ความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งผู้คนก็แบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่ปฏิเสธนะครับปฏิเสธอยู่แล้วก็ปฏิเสธอยู่อย่างนั้นกลุ่มที่สองก็คือคนที่เป็นมุสลิมแต่ว่าอีหม่านของพวกเขานั้นยังอ่อนแอนะพวกเขาก็ตกมุรตัดไป ตกมุรตัดไปเพราะพวกเขาไม่ยอมเชื่อไม่ยอมรับในเรื่องนี้ เมื่อพวกเขาไม่ยอมเชื่อไม่ยอมรับในเรื่องนี้ก็เท่ากับเขากล่าวหาว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโกหก นะผู้ใดที่กล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโกหกแน่นอนพวกเขาก็อยู่ในข่ายของตกมุรตัดเป็นกาเฟรวัลอยาซุบิลละห์ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มบรรดาผู้ศรัทธาที่หัวใจของพวกเขาหนักแน่นพวกเขาก็ยังคงอยู่ในการศรัทธาต่อไป นะซึ่งมันเป็นการทดสอบหัวใจของผู้ศรัทธาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าเหตุการณ์อิสรอมิรอจเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนการฮิจเราะห์บางรายงานบอกว่าหนึ่งปีเท่านั้นบางรายงานบอกว่าสิบหกเดือนมันก็เป็นการ คัดกรองว่า ผู้ศรัทธาคนไหนที่พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่ออิสลามจริงๆเพราะมันมีบัญชาใหญ่ที่รออยู่บัญชาแห่งการฮิจเราะห์บัญชาแห่งการไปตั้งถิ่นฐานใหม่ละทิ้งทรัพย์สินทุกอย่างไปและไปทำการ ญิฮาดที่นั่น นี่ก็เป็นการคัดกรองอีก ด่านหนึ่งนะครับว่าผู้ศรัทธาคนไหนจะเป็นผู้ที่หนักแน่นมั่นคงและพร้อมที่จะเคียงข้างช่วยเหลือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการเผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อไป สำหรับผู้รับฟังทุกท่านนะครับก็ เมื่อเราได้ทราบมาแล้วนะครับว่า ผู้ที่ได้รับฟังเนี่ยแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับนะพวกเราก็ คงนะจะต้องตอบตัวเองนะครับและยืนยันหนักแน่นนะว่าเรานั้นก็จะอยู่ในฝ่ายผู้ที่ได้รับฟังแล้วปราศจากข้อสงสัยแต่อย่างใดเพราะเรื่องราวเนี่ย มันไม่ไม่สำคัญว่ามันจะแปลกมันจะประหลาดแค่ไหนแต่มันสำคัญอยู่ที่ว่าใครเป็นผู้บอกใครเป็นผู้เล่าซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่บอกเล่าโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งพวกเรานั้นถือว่าทุกคำพูดทุกคำกล่าวของท่านทั้งสองนี้เป็นจริงทุกประการ ขอให้เรา ทุกท่านนะครับได้รับนะได้รับอีหม่านที่เพิ่มพูนได้รับความหนักแน่นนะในหัวใจเกี่ยวกับหลักการศาสนาเพิ่มขึ้นนะครับผ่านเรื่องราวอิสรอมิอรอจนี้ด้วยเถิดนะญะซัลลอฮุอันนาซัยยิดะนามุฮัมมัดันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาฮุวะอะฮลุวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน